ไปดู Black Panther ไหม
หนืด
ชอบแบบไหนชอบแบบนี้หรือชอบแบบนี้
ผมว่าไม่ค่อยสุดทั้งคู่นะ
ฮะ
ไม่สุดทั้งคู่อะ
ยัง
อย่าง
ละอ่อนละอ่อน
เหมือนดูแคทวูแมนอะ
เพิ่งเริ่มมาแล้ว FC เอาคุณแตงเปิดรายการมั่ง
สว
เดี๋ยวพี่จะสับสน ลองซิ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
เออผมก็ลืมตัวเองผมก็ลืมผมก็ลืมเลย
ลุงไม่คุ้นลุงไม่คุ้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
So day
ผมก็ไม่ถนัดพิธีกรด้วย
เอาลองบ้างเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง
เออ
วันนี้เริ่มต้น นี่อยากโชว์ อันนี้คือ
โอ้โหย
<laughs> พัดลมแดงไม่ใช่
โอ้นี่
มันแปลงร่างไปแล้ว
หลายท่านยังไม่ทราบนี่คือ limited
โคตรอ่ะ ชอบมากจริงๆชอบไหม
คือเราห้ามพัดลมแดง
อ่ะเท้าความนิดนึง
เออ เออ
ลุงช่วยเท้าความให้ FC ฟังก่อนนิดนึงค่ะ
เออเดี๋ยวดู
มาอ่ะ นี่เดี๋ยวหนูจะให้ดูอย่างนี้ก่อน
เออ
หนูจะให้ FC ดูแค่นี้ก่อน นะ
เออ
ไม่ให้ดูแน่
อ่าอ่า
เล่าสิ
มีข้อต้องห้าม ในเรื่องการใช้พัดลม
ครับ
ว่า พัดลมสีแดง ไม่ควรใช้ในบ้าน
อืม
นะฮะเพราะว่าพัดลมสีแดงเนี่ยมันมีความเป็นหยางสูง เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปตั้งตำแหน่งที่ เรียกว่าตำแหน่งอัปมงคลของบ้าน
ครับ
นะ โดยเฉพาะตำแหน่งห้าผีเนี่ย มันจะมีการเป็นการไปกระตุ้นให้เกิด ภาวะความอัปมงคลเนี่ย
ทวีคูณ
ทวีคูณมากขึ้น
อ่า
นะฮะ
ปกติมันร้ายอยู่แล้ว
ใช่
เออเพราะว่าไอ้ตำแหน่งพวกนี้มันต้องการความนิ่ง
นะฮะ ความนิ่งของมัน
เออ
แต่คราวนี้พอเป็นสีแดงด้วยแล้วก็มีการส่ายไปส่ายมาเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกับว่าเป็นการกระจายความเป็นอัปมงคลออกไปทั่ว
ครับ
ค่ะ
ๆทุกๆทิศทางที่มันส่ายหน้าไปมา
อือฮึ
อ่า
เพราะมันก็เลยเป็นเกิดเป็นข้อห้ามซึ่งท่านอาจารย์ระบุไว้ชัดเจนก็ให้กับทีมงานว่า พยายามช่วยดู ของบ้านแต่ละบ้าน
อืม
ที่เวลาไปตรวจเนี่ยว่ามีพัดลมสีแดงหรือไม่
อืม
จะได้ช่วยกันเตือนไว้ ว่าไม่ควรใช้
คือเราเคยไปเจอบ้านหนึ่ง
คือฮะบ้านหนึ่ง
ดีโอเค
อืม
ทุกอย่างเลยเหมือนกำลังจะดี
อืม
แต่มาตายเอาตรง
พัดลม
พัดลม
เออ
อืม
แล้วบอกมีปัญหาชีวิตใช่ไหม
ใช
ครับ
่
ค่ะอ่ะลุงต่อ
คือตัวพัดลมอ่ะไม่ได้มีปัญหาทางฮวงจุ้ย
เออ
ต้องบอกก่อน
เออ
เอาดิเอาเป็นข้อข้อ
มันมี ปัญหาที่สี
มันมีปัญหาที่สี
เออ
มีปัญหาที่
ค่ะ
ที่เป็นทำเป็นพัดลมขึ้นมา
สี เออ
คือพัดลมสีอื่นเนี่ยใช้ได้สีขาวสีครีมอะไรเนี่ยใช้ได้หมด
ครับ
บางคนอยากหวานแหววสีชมพู
อ่านะ
เออ
อ่ะ
คราวนี้คือพัดลมที่เป็นสีแดงๆเนี่ย
สีแดงเลยคำว่าสีแดง
ครับ สีแดงเน้นๆเลยว่าสีแดงเนี่ยคือเป็นพัดลมที่ต้องห้าม
อ่ะ อือฮึ
นะฮะว่าเราไม่ควรใช้คือหลีกเลี่ยงไปเถอะใครให้มาก็บริจาคไป
ค่ะ
เออ
<laughs> โดยเร็ว
พัดลมแจกพัดลมแจก
เพราะว่ามันเกิดผลเสียได้ง่ายอย่างที่คุณตาโตบอกมันเคยมีเคส
อืม
ที่
ดีทุกอย่างอ่ะ
แต่มาตายเรื่องพัดลมนี่แหละ
อืม
แล้วพัดลมอันนี้ก็เป็นพัดลมที่เขาเรียกว่าอะไรนะได้รางวัลมา
ใช่เขาให้มา
มีคนให้มาไง
จับฉลากจับฉลากหรือจับรางวัลปีใหม่
มีคนให้มา
คือตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะ
อ่ะ
ไม่มีพัดลม
คุยกับทีมงานปกติแต่พออาจารย์เนี่ยหนูมีปัญหาอันหนึ่ง
เออ
อาจารย์ก็บอก แล้วพัดลมมาอยู่ข้างๆอาจารย์ด้วยนะอยู่ข้างก็นี่แต่ก็ดูไปดูมาอ๋อนี่ไงตัวเนี้ย
อืม
วันนั้นมันตั้งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวใช่ป่ะ
ใช่อยู่โซนหน้าเลย
แล้วอาจารย์ แล้วท่านก็ดูตำแหน่งที่ตั้ง
เออมันไปอยู่กับห้าผีพอดี
ตำแหน่งที่มันตั้งเนี่ยคือเป็นตำแหน่งในทิศของบ้านนั้นนะ
อืม
เออ
อืม
มันก็เข้าใจว่าเป็นทิศตำแหน่งของบ้านนั้น
อืมอืม
เออ
แล้วท่านอาจารย์ก็พิจารณาดูตามชาร์ตอะไรแล้วก็บอก
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัว
ตัวกระตุ้นเลย
นำ ตัวนำตัวตึง
เออตัวแบบ
ของคุณแตง
ตัว
ตึงโป๊ะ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 
ตัว ตัวตึงเลย เออมันก็จะทำให้ อาจารย์บอกว่าเออเราต้องพิจารณา
ใช่
สีแดงเป็นหลักโดยเฉพาะพัดลมนี่แหละมั
สีแดงด้วยสีแดงด้วย ใช่
นง่ายต่อการที่ลูกศิษย์เราจะพลาดได้
ค่ะ ค่ะ
เออทีนี้ก็มีลูกศิษย์ ที่มีพัดลมเช่นนี้อยู่
เช่นนี้คือหนึ่งสี
สี
สี
แดง
แดง
แดงและไม่อยากจะไปให้ใคร
เฮ้ยเขาเรียกว่ามีความคิดบรรเจิด
มีความคิดมาเจอแบบ
น่ารักอ่ะ
ในเมื่อมันเป็นสีแดง
อือฮะ
ฉันก็จะ
แปลงร่าง
เปลี่ยนมัน
ทำท่าแปลงร่างนี้
เป็นสีอื่นเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับ
ผมว่า ลูกศิษย์คนนี้
เก่ง
น่าจะเป็นแฟนไอออนแมน
เออ
โอ้
เออใช่
ย
ใช่ไหม
สงสัยดูไอรอนแมนมา
ไอออนแมนขอภาพหน่อย
คือเป็นแฟนไอออนแมนไง
เร็วเร็วขอภาพขอภาพหน่อย
เออ
ถูกไหม
เออ
เออ
แกก็เลยแบบประทับใจ
ขอภาพหน่อย
จาวิสลงสีหน่อยสิ
ตาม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 
ต้องการให้เกิดความเป็นมงคล
เออ ลงสีทองกับสีแดงซะนึกว่าประตูบ้านนึกว่าประตูรั้วอะโจ
โอเค อ่ะ
ไม่ใช่เคสสีแดงทองเนี่ยใช้สำหรับประตูรั้วอย่างเดียวนะครับ
อัน
ใช้สำหรับพัดลมไม่ได้
นี้คือพัดลม
เออ นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือพี่เขาก็เข้าใจแหละไอเดียได้ ทุกอย่างได้
เอาเนี่ยก็ถือว่า
แต่พ่นไม่หมด
ยัง <laughs> ถ้าเกิดกับพ่นหมดก็กลายเป็นกิมฮงเชียไป
เออพัดลมทองไป
มาแล้ว
เออ
กลายเป็นกิมฮงเชียไป
นั่นแหละ
ฟัง เห็นเอาขึ้นก่อน
เพราะนั้นลักษณะเช่นนี้เราอยากจะบอกว่า คือ เมื่อมันเป็นข้อต้องห้ามเนี่ยเราก็อยากให้คุณแบบพิจารณาว่าคือข้อต้องห้ามคือต้องห้ามเลย
ทิ้งไปเถอะ
เออจริงๆมัน
คุณอย่าพยายามแบบเรียก
แปลงร่างมัน
เสียดายอย่างเงี้ยนะ
จริงๆแค่ค่าสีผมว่า
รักพี่เสียดายน้องเงี้ย
200-300เนี่ยก็ซื้อพัดลมใหม่ได้แล้วนะ
คุณไปบริจาคเขายังได้บุญกุศล
เออ ใช่
เอาเป็นว่าแบบ อย่าไปเสียดายสิ่งที่เป็นไม่เป็นโอเค
คือพอดี คือถ้าเกิดพี่พ่นไม่สวยอะไรมันก็จะเป็นแบบรูปลักษณ์อัปลักษณ์อีกอ่ะเออมันก็จะไม่ดีต่อพลังฮวงจุ้ยอีก
ดูไม่ดีอีกดูไม่ดีอีก นะ
นะครับ
อันนี้ก็เลยขอเตือนว่าคือบางสิ่งบางอย่างถ้าเมื่อเรา สละได้
ครับ
สละออกไปได้เนี่ยมันอาจจะดีกว่าที่เรายังจะเก็บเอาไว้
อืม อืม
เนียนไหม
นะฮะอันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ขอบข้างล่างยังเป็นสีแดงอยู่
ใช่คือบางทีแบบคุณพี่พ่นไม่หมดหรอกมันเยอะ
คืออย่างนี้ถ้าเกิดไม่พ่นก็พ่นทั้งตัวก็ยังโอเคนะ
อืม คือ <laughs> คือ
คุณอึ้งไหม
แล้ว
ไม่
เราถามก่อนคุณอึ้งไหม
เออมันอึ้งเขาไปเจอตอนนั้นอ่ะ
คือคุณจะบอกว่าถ้าเขาจะพ่นทั้งทีเขาแน่พ่นทั้งตัวเลย
คือเอาจริงๆไอ้บ้านนี้นะ ผมก็ทำงานของผมอยู่ไม่ได้สังเกตมีพี่ตาโตหรือใครสักคนหนึ่งอ่ะไปสังเกตว่า
พี่นั่นแหละ
เฮ้ยพัดลมมันเป็นสีทองแล้วก็คิดว่าเออ
ใช่พี่คิดว่ามัน limited edition พัดลมที่ไหนมีสีทองว้าวว้าว
เออแต่พอดูไปดูมาพี่โตโอ้ไอแต่ว่าไอ้วงบางอัน
ตะแกรงครอบตะแกรงครอบของเขา
ซอกหลืบบางอย่าง มันจะเป็นสีแดงอยู่เขาก็เลยเฉลยว่าอ๋อพี่ไปพ่นสีมา
แต่พูดถึงถ้าเขาพ่นทั้งตัวผมว่าดูดี
ก็ใช่ไงพี่ใช่ไงสีหมดก่อน
ใช่ ได้ได้
สีหมดก่อน ผมเชื่อได้สีหมดก่อน
เขาตั้งใจจะเบิกตังคุณแตงไปพ่นต่อป่ะ
เออเพราะสีหมด ประมาณว่าหาสี มันซื้อมาได้
เท่านั้น
อาจจะซื้อมาได้
ก่อน
อันเดียวแล้วทีนี้พอจะไปหามาหมด
จะทำต่อไม่มีละสีหมดเบอร์นั้นหมดสีเบอร์นั้นหมด
หมดแล้วเออเบอร์นี้หมดเบอร์นี้หมด สวยเลย
ก็บอกพี่ต้องบอกพี่เขาว่าก็เอาไง
เดี๋ยว
เออ
พ่นต่อหรือจะสละ
นี่
หาสีใหม่ที่มันมีเยอะๆแล้วพ่นใหม่
หรือจะพ่นสี่ห้าธาตุเกิดพ่นสี่ห้าธาตุขึ้นมานะลุง
เออ เออ
แล้วจะอึ้งยิ่งกว่านี้
ผมก็ว่ามีคนคิดอะแต่มันพ่นยาก
มี
มันพ่นยาก
แต่พี่ทำแน่
อาจจะมีนะอาจจะมีแต่ว่าพ่นยาก
คนที่เขาแต่งพวกแต่ง
เออพวกแบบเพ้นบัตรอะ
เพแล้วมันติด
เอออะไรอย่างงี้
เทปกาวปิดนู่นปิดนี่
คืองานแบบนี้มันต้องละเอียดพี่คือถ้าเกิดทำไม่สวยนี่คือแบบมันมีสองอย่างเหมือนฮวงจุ้ยเลยดีกับเสียตอนเนี้ยพี่เสียแล้ว อันเนี้ยทำแบบเนี้ยคือเสียแล้วมันไม่ดีนะฮะ
เดี๋ยวนะ พัดลมซื้อมาตัวเท่าไหร่
ถ้าของดีหน่อยก็600-700 600-700
ซื้อสีมากระป๋องเท่าไหร่
ผมไม่รู้เหมือนกันสีนี่ก็หม่องละร้อยอะตีว่าอ่ะหม่องละร้อยอ่ะตีว่าหม่องละร้อยอ่ะดีๆหน่อย
ตี 100ก็แล้วกัน
กว่าจะพ่นหมดเนี่ยอะ
เออพ่นไม่สวยอีกหยดน้ำอีก แต่ถ้าเกิดพวกเพ้นบัตรแพงกว่านี้อีกแพง
มันต้องมีหัวพ่น
เปลี่ยนพัดลมเหอะ
เออใช่ผมก็ถึงบอกว่าวันที่พี่นัทบอกว่า
ต้องมีหัวพ่น
อืม
คือบางอย่างเราใช้มันสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันต้องจะเปลี่ยนเนี่ยเราไปให้คนอื่นหรืออะไรก็ได้อะที่มันรู้สึกได้บุญ
เปลี่ยนเถอะเอางี้ดีกว่า
เออดีกว่าดีกว่า
อันนี้ลำบากกว่าเปลี่ยน
สรุปคุณสรุปเลยตัวนี้
เปลี่ยนเถอะพี่ไม่ต้องรอสีใหม่แล้วนะครับมันไม่เข้ามาแล้วเบอร์เนี้ย
พอคุณที่พูดเดี๋ยวคนก็จะว่าเดี๋ยวถ้าไปทำ5 สีดีกว่า
เอออย่าห้าสีก็ไม่ต้องไม่ต้องนะครับ
อ่ะ จบเรื่องไป
เออ จบเรื่องไป
เปลี่ยนเถอะ
ใช่
ตามนี้มาถึงเรื่องอาหารฮวงจุ้ยวันนี้ค่ะ
วันนี้ก็เป็นเรื่องของ
นม
นมพืชนะครับนมพืช
พืช อือฮึ
คือ
ชีส
นมจากพืชเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้เหมาะกับคนกินมังเท่านั้นแต่ปัจจุบันกลายเป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ อาจจะแบบคนที่แพ้นมวัวกินนมวัวไม่ได้ก็มาทานนมพืชได้
ค่ะ
เช่นนมพืชก็จะมีหลากหลายเช่นหนึ่งนมถั่วเหลือง
อืม
นมข้าวโอ๊ต นมพิสตาซิโออันนี้คือถั่ว
พิสตาซิโออ่า
นี่คือถั่วพิสตาซิโอ
อืมอืมอืม
นมเม็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้ไม่เคยเห็น
ค่ะ
อ่านต่อไปนมอัลมอนด์
นี่เห็นบ่อย
อันนี้เห็นบ่อยอันนี้อาจารย์ก็
อืมอืม อันนี้กำลังฮิต
ใช่ ก็มีข้อแนะนำนะครับข้อแนะนำข้อควรระวังของการทานนมพืชเนี่ยผู้ที่มีอาการแพ้ถั่วและถั่วเหลือง
อืม
ควรหลีกเลี่ยงการดื่มนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์และนมจากถั่วชนิดอื่นเพราะอาจจะทำให้เกิดการแพ้ได้อันนี้คือข้อควรระวัง
คุณต้องรู้ตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
บางคนกินนมวัวแพ้
อ่า
บางคนกินนม
ใช่นม
ถั่วเหลือง
ถั่วอัลมอนด์อะไรเงี้ยแพ้
แพ้
ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไป
เออ
ถูกต้อง
ค่ะ
ก็ฝากเอาไว้
อือหือ
ครับ
ค่ะมาตามกันด้วยเรื่องของขลัง ของท่านอาจารย์หมา
ครับ วันนี้เป็นน้ำมนต์เอ้ยน้ำอะไรนะพี่น้ำมัน
โอ้ยสีเหมือนเมื่อกี้เลยเนี่ย
เออนี่ไง
แดงทอง
อ้าว
ทองเหมือนกัน
วันนี้นะครับก็เป็นน้ำมนต์มหาลัญจวนจันเพน
อ๋อ
นะฮะอันนี้
ช่วยเรื่อง
ก็คือ ก็อย่างที่บอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับพระจันทร์เนี่ยเป็นเรื่องของ
รันจวนนะรันจวนเลย
เมตตา
เสน่ห์
มหานิยม
แล้วก็เสน่ห์
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะในการทำค้าขาย
อืม
คุณก็ท่องบทหนึ่ง เวลาคุณติดต่อเข้าหาผู้คนเจรจาความสำเร็จก็ท่องอีกบทหนึ่ง
ครับ
แต่สำคัญคือ ของขลังชิ้นนี้คุณต้องสวดกำกับทุกๆครั้งทุกๆวัน
อืมอืม
เพื่อให้เกิดพละกำลัง แต่สำคัญคือ สิ่งนี้ คุณไม่ต้องเอาออกมาทา
อ๋อ
ไม่ต้องมาแตะ
ให้อยู่ในขวด
คุณพกติดตัวไว้ก็พอมิฉะนั้นเดี๋ยวคุณบรรลุคุณป้ายไปป้ายมาหมดขวดอีก
เออ อืม
ไม่มีใช้ นะเพราะฉะนั้น เก็บเอาไว้ เพียงแต่ว่าเวลาเขาให้มาเป็นหลอดใช่ไหมเป็นขวดเนี่ยมีโอกาสแตก คุณก็ต้องหาเก็บดีๆต้องไปแบบใส่นะถุงถักอ่ะ
ครับ
แบบถักเชือกไว้อ่ะเพื่อหล่นแล้วจะได้ไม่แตก
อืม ครับ
นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าสิ่งใดที่เกี่ยวพระจันทร์ก็เป็นเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคุณก็ใช้ติดต่อค้าขายก็ท่องบทสวดมนต์กำกับสั้นๆมีไม่กี่คำ
อืม ได้
อือฮึ
ง่ายๆเลย
พบปะผู้คนจะไปเจรจาให้ประสบความสำเร็จในการค้าขาย
อือฮึ
คุณก็ท่องอีกบทหนึ่ง
ครับ
นะแต่สำคัญคือคุณท่องทุกวันจนขึ้นใจแล้วมันจะง่าย
อืม
ค่ะ
ก็อันนี้เอานำมาฝากกัน
อืม
ครับ
ค่ะอ่ะ เรื่องต่อไป
โอเค
สำคัญมากๆเพราะว่าเวลาเหลือน้อย
เดือนครึ่งโดยประมาณ ใช่ไหมที่จะปิดรับลงทะเบียน
เหลือน้อยไหม
ปิดจ็อบเขาเรียกปิดจ็อบ
เหลือน้อยที่เหลือน้อย เหลือน้อย
เหลือน้อย อันนี้วันนี้ก็เลยให้พี่นัทมาอัปเดต กิจกรรมไหว้ครูว่า ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
กิจกรรมไหว้ครูก็คือเราจะปิดรับการลงทะเบียนไหว้ครูเนี่ย31 ธันวาคม
ค่ะ
2565 นะครับ
สิ้นปีนี้
สิ้นปีซึ่งวันไหว้ครูของ
ครับ
รอบใหม่เนี่ย คือ วันพฤหัสที่2 กุมภาพันธ์ 2566 และวันศุกร์ที่3 กุมภาพันธ์ 2566 ที่บ้านภูเขา
2 วันเท่านั้นนะครับรอบนี้2
2 วันเท่านั้น
วันเท่านั้น
ที่เดิม
ที่เดิมแต่แค่2 วัน
แต่เหลือแค่2วันแล้วก็กระบวนการทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมด
ใช่
ก็คือ ผู้ชายก็ทำพิธีก่อน
อากร ครับพิธีกร
นะทั้งไหว้ครูแล้วก็เดินเข้าไปอาบน้ำมนต์เนี่ยก็ผู้ชายทำก่อน
ครับ
ผู้หญิงก็ตามไปที่หลัง
อืม
นะฮะแล้วก็ สุภาพสตรีท่านใดที่มี เหตุประจำเดือนของท่านก็ต้องรอเป็นกลุ่มสุดท้ายไป
ใช่
นะฮะอันนี้ต้องแจ้งว่าเป็นเช่นนั้นเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติมาตั้งแต่นู่นเลยไหว้ครูที่เชียงใหม่มานะที่วัดล้านตองก็ทำเช่นนั้นมาตลอด
ครับ อืม
ค่ะ
นะฮะ ท่านที่มีความสนใจและท่านที่สามารถเคลียร์งานได้ล่วงหน้า หมายความว่าท่านแน่ใจแล้วว่าไปได้แน่ท่านก็ติดต่อเข้ามาทาง Line ID
อืม
NAT 167895ย้ำอีกทีหนึ่ง NAT 167895 นะครับ
ไลน์มาปุ๊บทำยังไงไลน์มาปุ๊บเสร็จแล้ว
ติดต่อเข้ามา ไลน์มาปุ๊บ
ส่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เงียบ
แล้วก็เงียบค่ะ <laughs> เอาไม่ใช่
ก็บอกพี่นัทไปว่า
ผมส่งข้อมูลเข้าไป
เออ
อืม
แล้วท่านก็ไปเลือกวันอย่างที่บอกเพราะว่าบางท่านจะติดงานอะไรอย่างนี้นะท่านก็เลือกเอา
ครับ อ่า
ก็เลือกมาระบุมา ว่าท่านจะไปไหว้ครูวันพฤหัส หรือวันศุกร์
กี่ท่าน
มากี่ท่านกี่ท่านรวมกันทั้งหมดแล้วก็ส่งมายอดเดียวไม่ต้องแบบไปแยกทีละคนทีละคนทีละคน ไม่จำเป็น
ส่งสลิปรวมมา
คุณเอามารวมทีเดียวแล้วก็แจ้งมา
ครับ ครับ
แล้วทางผมจะรีบลงทะเบียนให้แล้วก็ไลน์กลับไปว่าลำดับเลขที่คุณ คือเลขอะไร
อืม
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอถึงวันไหว้ครูเนี่ยท่านก็ไป พบพวกเราอะที่เต็นท์เหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับ
เราก็จะแจกบัตรคิวให้บัตรประจำตัวให้แล้วท่านก็รอ อย่างที่บอกว่าการแต่งกาย เสื้อขาว กางเกงขาว
ครับ
รองเท้าแตะ
อืม
ได้เพราะว่าเราต้องเดินเข้าไปอาบน้ำ
อืม
แต่ถ้าเกิดท่านใดบอกฉันต้องชุดแบบเต็มที่ก็แล้วแต่ท่าน
จัดเต็ม อ่า
ท่านก็ถือว่าท่านก็ไปเปลี่ยนเอาเอง
อืม
<laughs> ไม่มีปัญหา
ครับ
แต่หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วท่านก็สามารถแต่งชุดปกติของท่านได้ทั้งหมด ไม่มีข้อกำหนดใดๆอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของพาน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ใครที่ สะดวกในการเตรียมจะเป็นโตกก็ได้โตกไม้ก็ได้นะครับ หรือเป็นพานทองเหลือง พานต่างๆนะฮะสีเงินสีทองที่ท่านมีอยู่เนี่ยเตรียมไปได้
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าชุดไหว้ครูที่ทาง ท่านอาจารย์เตรียมไว้ให้เนี่ยเขาจะบรรจุมาในเป็นถุง
ครับ
ถ้าลูกศิษย์ที่เขาไหว้ครูเป็นประจำเขาจะนำออกมาเรียงไว้บนพานอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องเตรียมไปคือท่านต้องเตรียมซองสีแดงเขียนชื่อ สกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ท่านหน้าซองและใส่เงินจำนวนหนึ่งไว้
อือฮึ
แล้วก็วางไว้ในพาน
อ่า
แล้วก็เตรียมองค์พระพิฆเนศไปด้วย
ค่ะ
อย่างน้อย ถ้าไม่มีเป็นองค์คุณจะเอาเป็นเหรียญเป็นรูปภาพก็ได้
เป็น เป็น
ไม่กำหนดว่าต้องเป็นองค์
ใหญ่
ใหญ่ๆไม่จำเป็นเป็นรูปภาพก็ได้เป็นรูปภาพพระองค์พระพิฆเนศก็ได้ไม่มีนะฮะ
อ่า องค์แค่ไหนก็ได้ ครับ อืม
หรืออย่างบางท่านลูกศิษย์บางท่านนี่เห็นคุณตาโตหยิบมาแล้ว ก็คือบางท่านก็มีภาพของท่านอาจารย์เรานี่แหละท่านอาจารย์หมาเนี่ยท่านก็นำมาได้
อ่า ใส่ในพานได้
ใส่ไว้ในพานได้นะฮะแล้วก็พวกยาครูต่างๆทั้งหมดที่ท่านบูชาอยู่ก็นำมาไว้ใน
ครับ
ค่ะ
พานรวมกันได้
อืม
อืม
นะฮะเพราะถือว่าครั้งนี้เป็นการเชิญครูทั้ง10สายสุวรรณภูมิเทพเทวดานางฟ้าทั้งหมดเนี่ย
อืม
มาร่วมพิธีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
สามารถให้พลังเป็นมงคลได้
ครับ
ครับ
คือบางคนใช้องค์เล็กๆเพราะว่าพอไหว้ครูเสร็จแล้วก็จะได้พกติดตัว
ถูกต้อง
ก็ได้
ไปไหนมาไหนได้
ใช
องค์ใหญ่ก็ตั้งไว้ที่บ้านต่อองค์
่
อ่า
เล็กก็ติดตัวเหมือนกันได้ไม่มีปัญหาครับอันนี้
ครับ
หรืออย่างไรก็แล้วแต่ใครที่กำลังดูรายการอยู่แล้วบอกอุ้ยเดี๋ยววันนั้น ไปร่วม ไหว้ครูยืนอยู่ห่างๆก็ได้หรือเข้าไปได้เลยไม่มี
อ่า อ๋อหมายถึงคนนอกใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
ใช่คือบางคนไม่รู้ว่าจะต้องอ้าวต้องลงทะเบียน
เออเออ ผู้ติดตาม
อะไรอย่างนี้คือเข้าไปในพิธีได้ไหมถ้าใครไม่ได้ติดต่อไม่ได้มีลำดับ
เออ
คือผู้ที่ติดตามเราจะไม่สามารถให้เข้าในร่วมในพิธีได้
อืม
จะให้แยกออกไปแบบไปอยู่เต็นท์ข้างนอกหรือไปทานข้าวหรือไปเดินเล่นที่คุณแตงบอกตรงนั้น
ไปเดินเล่นอ่า ครับ
อืม
ไป
ค่ะ
เพราะเราต้องการให้
เฉพาะ
ลูกศิษย์มีสมาธิในการทำพิธี
ครับ
อืมอืม
เพราะว่า ครั้งนี้ทุกครั้งอะไม่ครั้งนี้หรอกฮะทุกครั้งเนี่ย พระอาจารย์ผู้ทำพิธีสวด นะฮะสมโภชผ่านครูเนี่ยท่านจะต้องมีสมาธิในการสวดมนต์
อืม
และให้เกิดความเป็นมงคลกับลูกศิษย์ทุกท่าน เพราะฉะนั้นจะมีสายสงสัยศีลเนี่ยพันศีรษะด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีความตั้งใจมาแสดงความเคารพกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ที่เราได้ใช้วิชาของท่านโดยเฉพาะทุกท่านที่เคย
อืม
เนี่ยทุกเดือนเนี่ยที่ท่านไปกินน้ำมนต์
ฝึกวิชา อ่า
กินยาข้างขึ้นข้างแหลมเนี่ยคือวิชาของครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องไป
ค่ะ
นะฮะไป
อ่า
แสดงความกตัญญูแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ที่เราใช้วิชาของท่าน
อืม
เนี่ยก็เชิญชวนทุกท่านนะครับคราวนี้ ที่มีติดต่อเข้ามาบางท่านบอกติดตามแค่ทาง Facebook YouTube แต่ไม่เคยบ้านภูเขาเนี่ยไปร่วมงานได้ไหม ได้ครับไม่มีข้อห้าม
ไปถึงไปไหว้ครูได้ไหมใช่ไหมอ๋อได้ครับได้ครับ
ได้ นะ ไม่มีข้อห้ามใดๆนะอันนี้อยู่ที่ตัวท่านเนี่ยถ้าท่านศรัทธาท่านอาจารย์หมาของเรา
อื
นะ
ม
ท่านก็ไปได้เชิญเลยครับ
ก็คือต้องลงทะเบียนมาก่อน
อืม
แต่ต้อง
ใช
อยู่ดี
ลงทะเบียนทุ่กคน
ใช่
ลงทะเบียนนะฮะอันนี้ก็
เออ ค่ะ
แจ้งให้เป็นทราบว่าตอนนี้มันมาแล้วเหลือให้แค่เดือนครึ่ง
เพราะถ้าเกิด อย่างที่พี่ตัวบอกคนนอกที่เข้าไปเนี่ยไม่งั้นมันจะมั่ว
ใช่
มันมั่วมากเพราะว่า
เราต้องเช็คชื่อ
ใช่มันมั่วแล้วก็ถ้าเกิด
คือการลงทะเบียนนี่หมายความว่าวันงานเนี่ยต้องไปเช็คชื่อซ้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่
เพื่อแจกบัตรคิวแจกคูปองอาหารใน
เพื่อไปรับพาน
ใช
แล้วก็รับทาน่ด้วยชุดไหว้ครูเพราะ
ด้วย
ครับ
อืม
ฉะนั้นคนอื่นที่เข้าไปก็ไม่สามารถได้
เดี๋ยวมันจะมั่วเปล่า
นะอันนี้ก็คือแจ้ง
อืม
ๆครับ
ให้ทราบว่าเป็นพิธีกรรมเช่นนี้ครับ
ค่ะก็เล่าให้ฟังอย่างหนึ่งเหมือนลูกศิษย์รายหนึ่งที่บอกว่าใช้วิชาของท่านอาจารย์มาแล้ว คือเหมือนจะได้ผล แต่ก็ถอย
อืม
ก้าวถอยก้าวถอยอยู่อย่างนั้นจนกระทั่ง
อืม
ครั้งหนึ่งที่บอกว่าไปไหว้ครูไปเข้าพิธีไหว้ครูเท่านั้นแหละเหมือนกับแบบปลดล็อก
กด อืม
อืม ทำให้วิชาที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยก็คือไปถึงจุดที่เขาประสบความสำเร็จได้
ประสบความสำเร็จ โอเค
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเอาต่อไปขออันนี้เลย
ครับ อ่า
ข้อคิดฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของ
ฮวงจุ้ยของอาจารย์มา
ในโลกนี้ไม่มีอะไร ใดๆทั้งสิ้นที่เป็นไปไม่ได้ หากความพยายามยังคงอยู่ข้างเดียวกับเรา
มีข้างด้วย
ข้างเดียวกับเรา
มีพวก
เลือกข้าง
เออมีพวก
แต่อยู่บนบกหรืออยู่ในน้ำ
เลือกข้าง
เออไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
อื
ไม่ฝักใฝ่ใด
<laughs>
อยู่ระหว่างตลิ่งตลิ่ง
ใช่ครับ
ขึ้นก็ได้ลงก็ได้
ใช่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
อ่า
อ๋อ
เออ
อีกทีดิอะไรนะ ความพยายาม
อ่า
ในโลกนี้
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่
อ่า
เออ
ได้ ถ้าหากความพยายามอยู่ข้างเดียวกับเรา
ข้างละ เออ
คือมีเพื่อนเป็นคนที่มีความ
เออ
เออ
พยายาม
ใช่
ชื่อคุณพยายาม
ตราบใดที่เรามีความพยายามอยู่ข้างๆเนี่ย
เออ
อ่า
เออ
เราจะสำเร็จ อ่
อืม
มีเพื่อนชื่อนี้อยู่
า
เพราะว่า
ใช่
ข้างๆตัว
ฝั่งตรงข้ามคือคุณท้อถอย
ใช่
อ่า
<laughs>
เราอยู่ฝั่ง
คุณพยายาม
คุณพยายาม
พยายาม
ฝั่งนู้นคุณท้อถอย
เออ ครับ
เออ
ทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลย
ครับ
แต่อยู่ฝั่งนี้มีเพื่อนดี
เออ เออ
เออ
ทำอะไรก็สำเร็จหมด
ใช่
ใช่ไหม
ใช
ถูกถูก่ถูก
เออเปรียบเทียบง่ายง่าย
นะครับ เออความพยายามเนี่ยมันดีถึงแม้จะ
อ่ะ
ทำไปแล้วไม่เกิดความสำเร็จมันก็ทำต่อไปเรื่อยๆพยายามต่อไป
ต้องทำซ้ำๆ
ใช่ครับ
หรือบางคนมาได้ทบทวนคิดไงว่าพยายามทำอยู่บางทีอาจจะเดินผิดทางอยู่ไงคุณแต่
อืม
ถูก
ถ้าคุณมายังพยายามอยู่ยังพยายามอยู่เดี๋ยวคุณก็ต้องหาทางที่ถูกจนได้แหละ
ใช่ใช่
อืม
นะครับ แต่ว่าพยายามแบบที่พ่นสีพัดลมไม่เอานะครับไม่เอา
คุณติดใจนะเนี่ย
ไม่ยกตัวอย่างพยายามผิดที่ฮวงจุ้ยจะไม่เกิด
คุณประทับใจเขาคุณบอกมา
ใช่ประทับใจในความพยายามของเขาแต่ความพยายามของเขาเนี่ย
อ่า
มันเป็นจุดที่มัน
ต้องเลือกต้องเลือก
ไม่น่าพยายามอ่ะ
อ่
ต้อง
ไม่น่า
า
เลือกต้องเลือก
พยายามไม่น่าพยายาม
อืม
นะครับ
ก็ตกลงกันตามนี้
ใช่
อ่า
นะครับ
เอาปิดท้ายค่ะสุดๆเลย
ปิดท้ายกันด้วยปิดท้ายก็วันนี้ก็ได้สาระความรู้นะครับได้ข้อมูลทั้งเรื่องต่างๆไปนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็มาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้
อ่า อ่า จ้ะ อืม ค่ะ
ครับ
กับเรา3คน3 ประสานในรายการ
นะ อ่า
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะเปิดเพลงนิดนึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
จะสวัสดีสวัสดีโอ้โห ไม่มีท่าเลยพี่โอ้
ไอ้ถ้าผมมีท่าทุกคนยังงงก็คุณก็มองไปดิมองที่คุณสองคนนี่แหละมอง
คุณไม่ได้เป็น
Iron Heart หน่อย Iron Heart
ไม่เป็นไรคุณเอาไปแค่สองคนก็พอคนก็ได้มองได้ถูก
มีท่าไหม เออเออ
เขาเป็นฝ่ายบกหรือ
เออเออ
อ่าก็มองไปสองคนนี่พอดี เต็มจอพอดี
เออ
เอาตบมือตบมือ งาน
เออ